เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของใบเรียงเบอร์ ฐานเศรษฐีงวดประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนำมาฝากใบแรกเป็นเทพบัญชาครับ ให้เด่น ห้า กับเด่น เก้า มานะครับ เด่น ห้า รอง เก้า ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด รองจะเป็น เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ครับ ส่วนชุดที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแนวทางสูตรดีปี หกเจ็ด นะครับนำมาฝากสำหรับวิธีคิดคำนวณนะครับ ใบต่อไปครับเป็นมาเหนือเมฆนะครับให้ชุดเด่นมา สอง กับ เจ็ด สองศูนย์ สองสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ ต่อไปเป็นโน้มดาวนะครับให้เด่นหกมา หนึ่งสาม หนึ่งแปด หกสาม และหกแปด ชุด สองหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งแปด สองหกสาม และเจ็ดหกแปด ใบต่อไปครับเป็นดาวลอยนะครับให้เด่นห้ามาตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ เลขสรุปนาทีสุดท้ายนะครับเหนือห้าใต้ศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด ต่อไปครับเป็นสาวเมืองเพชรนะครับให้เหนือเด่น ศูนย์ สี่ และแปด ใต้จะเด่น สาม ห้า และหก ต่อไปเป็นอาจารย์ธนากรนะครับเหนือศูนย์ใต้เก้าครับ ส่วนใบต่อไปนะครับจะเป็นน้าเสือจัดให้ครับให้เหนือสามใต้สี่ สามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด และสี่เก้า ส่วนบัวทองนะครับบัวทองเหนือสองใต้เก้า สองศูนย์ สองสี่ เก้าห้า เก้าหก ใบต่อไปครับเป็นอาจารย์เพชรอรันนะครับให้เหนือเด่นหนึ่งมา หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ใต้เด่นแปด สองแปด หกแปด และเจ็ดแปด ใบต่อไปครับเป็นหลวงปู่บุญนะครับเหนือเด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เด่นใต้เด่นหก หกสาม หกห้า หกเจ็ด ต่อไปนะครับเป็นอาจารย์มิตรแท้ครับให้ชุด หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองเก้า สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า เด่นจะเป็นเด่นสองนะครับ สองสาม สองห้า สองเจ็ด และสองเก้า ต่อไปเป็นจอมโหดครับ ให้เด่นสี่มา ห้าสี่แปด สี่ศูนย์ และสี่แปด ใบต่อไปครับเป็นมังกรเพชรนะครับให้เด่นศูนย์รองห้า ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ห้าสี่ และห้าแปด ใบต่อไปครับเป็นเลขมือทองนะครับให้เด่นสุดเด่นสวยจะเป็นเด่นเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยใครไม่ชอบผ่านได้เลยไม่ว่ากันเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ